ดีค่ะ 4 ประตูหล่อๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องกระซิบบอกเล่านะคะ หรือจะให้รางวัลก็สามารถผ่านปุ่มระบบ Super Thanks ของ YouTube เข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ Mitsubishi Triton 4 ประตูค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 มี Airbag ด้วยนะคะ รถปี 2012 เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคา 118,000 บาท เลขไมล์ 230,000 กิโลเมตร รถขับได้ปกติค่ะ ไม่มีชนหนัก เล่ม-เอกสารมีพร้อม ทะเบียนเคยระงับนะคะ จดใหม่เมื่อปี 67 เดือนพฤษภาค่ะ ก็เดือนนี้นะคะทุกท่าน เพิ่งจดมาใหม่นะคะ เอาไปขับกันได้ค่ะทุกท่าน กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยพาวเวอร์ ระบบเซ็นทรัลล็อก เครื่อง 2.4 เบนซิน เกียร์เข้ากระชับ ช่วงล่างปกติ เบาะมีตำหนิเล็กน้อยตามรูปนะคะ แอร์เย็นค่ะ สีตามกาลเวลามีริ้วรอยบ้างเล็กน้อย ล้อแม็กเดิม ยางก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ เล่มทะเบียนมีครบนะคะ โอนได้เลย ภาษี 68 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดดูรถตัวจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เบอร์โทรผู้ขายค่ะ สามารถทักเข้าไปคุยและนัดหมายวันเวลาไปทดลองขับกันได้ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านอยากให้ไปดูก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินนำเสนอกันเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ